ก็สวัสดีครับที่ทุกคนที่เข้ามา รับชมในคลิปนี้นะ 2-3 วันที่ผ่านมา ทุกคนก็น่าจะรู้นะว่า วงการตลกมีการสูญเสียครั้งใหญ่เกิดขึ้นนะ น้าค่อมของเรานั่นเองน้าค่อม เขาได้เสียชีวิตจากเราไปแล้วนะ ที่ผมทำคลิปนี้ก็เพื่อแบบว่า เพื่อมาพูดอะไรเกี่ยวกับน้าค่อมหน่อยเพราะผมก็เป็น FC เขาคนหนึ่งเหมือนกันครับ FC หลายคนก็น่าจะรู้แล้วนะว่าเขาเสียไปแล้วนะความรู้สึกของผมก็คือคิดว่าเร็วไปนะ ตอนแรกอาการเขา เหมือนจะดีขึ้นนะที่ผมฟังข่าวๆมา แบบ พอ สักพักหนึ่งเขาเสียเลยผมรู้สึกแบบ เร็วจริงมัน เขาไปเร็วมากเลยอะคือแบบเสียเลย <laughs> คือมันรวดเร็วจนแบบ ผมแบบ ก็ใจหายเหมือนกันนะที่แบบว่าเพราะผมก็เป็น FC เขาผมชอบเขา คือเขาเป็นคนที่แบบ ด่าคนแบบแล้วไม่มีใครว่า <laughs> เขาเป็นคนที่ด่าคนแล้วไม่มีใครว่าจริงๆนะความรู้สึกผมแบบเขาด่าคนไม่มีใครว่ามีแต่คนรักเขา เขาด่าไงก็ไม่เจ็บ <laughs> เขาก็ สร้างเสียงหัวเราะให้เรามามากมายนะเขาแบบ ก็เป็นอุทาหรณ์ให้เราได้นะว่าให้เราระวังป้องกันตัวเองด้วยนะครับทุกคนช่วงนี้โรคระบาดเยอะมากเลย โควิดแล้วก็มีโควิดสายพันธุ์ใหม่อะไรด้วยนะครับ ถ้า อย่างน้อยเราก็รักคน ครอบครัวเราก็ได้นะครับ ข้างๆอะไรนี้ก็ได้นะครับที่แบบบางคนน่ะอายุยังน้อยไง เขายัง แข็งแรงอยู่เขายังไม่ค่อยเป็นอะไรแต่ว่าคนแก่คนนี้เขาอาจจะเขาร่างกายเขาอ่อนแอนะครับเขาแบบ อาจจะต้านทานโรคนี้ได้ ไม่เยอะเขาก็เลยแล้ว ส่วนมากเขาจะเป็นคน มีโรคแทรกซ้อนด้วยนะครับเขาถึงแบบว่าไปเร็วอะไรแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราไปชม คลิปที่ผมชอบส่วนตัวของเขานะครับก็จะมีที่เขามีคลิปนึงที่ว่า เขาด่าว่าไอสัตว์ <laughs> ผมชอบมากเลยเป็นคำที่เน้นคำแบบเสียงดังฟังชัดอะ แล้วก็มีอันหนึงมันจ้าซะเหลือเกิน แล้วก็มีคลิปที่เขาเล่นกับบริษัทฮาไม่จำกัดนะเอ้ยไม่ใช่ดิ บริษัทโจ๊กเกอร์แล้วอันเก่าอันนั้นบริษัทฮาไม่จำกัด เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าไป ก็จะเป็นคลิปนี้นะครับที่ผม ดูได้นะฮะ อันนี้คลิปจากช่อง Workpoint นะ ก็มาดูกันได้นะฮะพิมพ์ก็มาว่า รวมคลิปน้าค่อมอะไรเงี้ยผมก็พิมพ์เงี้ยเขาก็ขึ้นมานะครับเดี๋ยวไปดูกันเล็กน้อยนะ
วลีเด็ดของเขาอย่าลืมนะฮะเขาต้องไปยืนหัวเรือ
อะไรครับ อ่า
กลางปีกเขา
แล้ววลีเด็ดพูดว่า
แล้วก็แจ็คเดินเข้ามา หยุด อย่าโดดนะ แล้วก็หยุดไม่โดด อ่ะคู่นี้ก่อน ส่งทำไมกูเล่นทุก กูไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วเนี่ย ให้กูเป็นตัวเองมึงดี มึงไม่ต้องมาให้กูแล้วขวดสองขวดนะไม่เอาแล้ว เละเทะกูซื้อเองก็ได้ ไปพบกับภาพยนตร์ซึ่งเป็นตำนานเมื่อ 17 ปีที่แล้วนะครับไททานิก
ไป
และแล้ว รถผู้สูงศักดิ์ ความรักพ่อแม่กีดกัน
นั่นตำรวจเยอรมันใช่ไหม
เพราะว่าฐานะไม่เหมือนกันเธอมายืนอยู่ที่หัวเรือ รอชายคนหนึ่ง และแล้วชายคนนั้นก็ปรากฏตัวขึ้น
เอวินายไอวีกลางปีก I see
เฮ้ยร้องได้ด้วย
I became
นี่
I see with your hand
เหมือนด้วย
no my cat
มั่วเหมือนด้วย ได้ลองได้ลอง
ลมแรง
ลมแรงมากเลยอ่ะฉันอยากบินได้
มึงบินขึ้นเหรอ
เอาดีๆพูดตามเรือ
ไปตามลมเลยเธอ
แจ็คถ้าฉันโดดเธอจะโดดตามฉันหรือเปล่า
ไปตายคนเดียวเลยอีก
โอ้โห
ย้อน
เอาปรบมือให้คู่แรกนะครับ อันนี้คือความคิด คิดยังไงนะฮะแล้วหัวใจความถี่จะไปขึ้นที่หน้าจอ
เฮ้ยขึ้นแล้วนี่
แม่เอ๋ครับ67 68 69นี่คือปกติ
อ๋อหัวใจกับเราปกติคือประมาณนี้
อ่ะคำถามเลยครับแม่เอ๋อยากถามอะไรพ่อครับ
อยากถามอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
ถามได้หมดครับถ้าโกหกปุ๊บหัวใจเต้นแรงทันที
อ๋อได้เลยที่เขาพูดกันว่ามึงไปเมืองกาญมึงไปทำอะไร
ไปเมืองกาญไปทำอะไร
ไปทำอะไร
อ๋อไปถ่ายละคร
ถ่ายละคร
ก็คือไปถ่ายละครและหลังจากถ่ายละครอยากรู้ไหมครับทำอะไร
อยากรู้อยากรู้ค่ะหลังถ่ายละครเสร็จแล้ว
สงสัยสงสัยครับ
ทำอะไร
ทำอะไร โอ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวเอาลง
โอ้โห
ตายไปแล้วเนี่ย
ค่อยๆ
ใจกูเต้นกันเลย
นี่เอ้ยลงละลงละลงละ
จริงหรือไม่ฮะที่ซันพลาซ่าคุณพานักร้องขึ้นรถอีคาจริงหรือไม่ครับ
จำแม่นได้
มีด้วยเหรอย้อน
จริงหรือไม่ฮะ
นี่คำถามเยอะซะด้วย
คุณเคยเอาเงินส่วนตัวแล้วให้เคาน์เตอร์ไปคล้องมาลัยอีเปี้ยว500จริงหรือไม่ฮะ
จริงหรือเปล่าตอบก่อนฮะ
เอากูไปฆ่าเลยดีกว่า
เฮ้ยพอนิ่งๆพอนิ่งๆนิ่งๆเอาลงมาเอาลงมาให้ได้แต่ปกติ
จริงหรือไม่
เฮ้ย
คำถามสุดท้าย
คำถามสุดท้ายตอบ
จริงหรือไม่ ที่ตอนนี้ซ่อนเงิน700,000 กว่า
โอ้โหหน้าเขาแบบตกใจมากเลยหน้าเมียเขา
ไม่จริงครับ
โอ้โห
นี่ผ่านโควิดมาทั้งนั้นมันยังใช้ไม่หมดอีกเหรอ
อันนี้เป็นเรื่องอำกันแม่
ไม่อะไม่อำอ่ะพี่นุ้ยพูดเรื่องจริงเหรอ
นี่ก็ดูหัวใจสิ
เอาหัวใจกูลงเนี่ย
พอเดี๋ยวช็อกเดี๋ยวช็อก
หัวใจจะวาย
เดี๋ยวช็อกนะเดี๋ยวผมค่อยๆถอดนะครับสมองซีกไหนที่คิดซ่อนตอนแรก ผมจะถอดอันนั้นก่อน
แล้วมีจริงนี่กูว่าบ้าเลย
โอเคนะครับนี่รุ่นใหญ่ใจถึงมาก่อนเลยนะครับนี่เห็นไหมเครื่องจับเท็จของเราไม่ธรรมดา
จริงหรือไม่ฮะ
หมดแล้ว เขาถอดแล้วเว
ใครอยากรู้ก็มาดูช่องได้นะครับช่องไทยรัฐนะไทยรัฐทีวี
ขำก้ากันไปหมด
ยังสู้กับมันได้อยู่
สบายดีครับไอ้สัตว์ สบายดีครับไอ้สัตว์